พี่โจ้ไม่ได้ขับนะครับ ผมเห็นคนขับกับตาตัวเองครับพี่
มันจะระเบิดช่วงนี้มันจะเยอะขึ้นตุ้มเป็นโกโก้คันช่วงนี้ เสร็จแล้วมันก็จะ fade แล้วเดี๋ยวมันเริ่มคงที่ แต่การคงที่เนี่ยปริมาณจะเยอะกว่าเดิมนะ ใช่คงที่ในปริมาณที่เยอะขึ้นแต่ตอนนี้มันล้น ตอนนี้มันล้นพอมันอัดตู้มออกมาเนี่ย เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆคัดกรองอ่ะ ค่อยๆกรองแล้วมัน จะฟลอปลงนิดมัน จะคงที่ขึ้นมันจะเริ่มนิ่งขึ้น
ยืนยันได้ว่าคอนเทนต์ไทยนับตั้งแต่ช่วงคลายล็อกดาวน์ยาวไปจนถึงปีหน้าจะเฟื่องฟูที่สุดหลังเงียบเหงามานานร่วม 2 ปี เพราะหากดูเฉพาะงานของก้องเกียรติโขมสิริตอนนี้เรียกได้ว่าล้นมือครับไม่นับงานที่เพิ่งฉายอย่าง Bangkok Breaking ของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งและงานโปรดิวเซอร์หนังอู้กำเมืองฉายโรงอย่างส้มป่อย ตอนนี้ก็มีคิวถ่ายทำซีรีส์ใหม่ KinnPorsche The Series ที่แหวกตลาดด้วยละครวายแนวแอคชั่นฉายทางฟรีทีวีและสตรีมมิ่ง ทั้งยังมีแผนเดินหน้าถ่ายทำขุนพันธ์ให้จบไตรภาคตามฝันในปีหน้า การเติบโตของคนทำคอนเทนต์ไทยช่วงนี้ส่วนหนึ่งไม่เพียงเพราะอั้นมานานจากโควิดหากสำหรับก้องเกียรติยังมองว่าเป็นผลจากความต้องการคอนเทนต์จำนวนมหาศาลเพื่อสู้ศึกของแพลตฟอร์มออนไลน์และช่องทางฉายอื่นๆซึ่งในแง่ดีคือทำให้เกิดการจ้างงานคนเบื้องหลังหากปัญหาที่ตามมาคืออาจเกิดการชิงตัวแรงงานกองถ่ายที่ท้ายสุดแล้วอาจไปจบที่ต้องทำงานเกินชั่วโมงมาตรฐานเพื่อให้เสร็จตามคิว ไม่ต่างจากรุ่งระดิษฐ์รุ่งอมรวานิชที่ตอนนี้ต้องเร่งเดินหน้าผลิตซีรีส์วายถึง2เรื่องคือ The Theory Series ทฤษฎีรักและตรวนธรณีทั้งยังได้รับการติดต่อให้ทำภาพยนตร์ต่างประเทศอีก2เรื่องและละครฟรีทีวีอีก1เรื่อง สำหรับรุ่งระดิษฐ์มองว่าแม้โอกาสเข้ามาเยอะหากท้ายที่สุดจะสามารถเลือกรับงานได้ไม่เกิน2โปรเจกต์เท่านั้นด้วยติดข้อจำกัดเรื่องเวลาการทำงาน
อีกปีเดียวพี่หลานก็จะจบแล้วอะ
การที่ความต้องการคอนเทนต์ไทยเพิ่มขึ้นยังทำให้ผู้สร้างหลายรายเลือกเดินตามรอยความสำเร็จของคอนเทนต์ก่อนหน้าเช่นซีรีส์วายที่ผลิตกันจนล้นตลาดซึ่งหากไม่มีความแปลกใหม่ท้ายที่สุดอาจเหลือรอดผู้สร้างในตลาดแค่ไม่กี่รายเท่านั้น
มีคนไม่ ผมเคยพูดกับผู้จัดหรือนักลงทุนหลาย ๆ คนที่แบบ อย่าไปทำเลยซีรีส์วายอะไรเงี้ย มันใกล้จะตันแล้ว มันใกล้จะเป็นคอขวดอย่างที่พี่ขมว่าแล้ว ผมมองมาตั้งแต่ช่วงก่อนปิดโควิดอีกนะครับ ผมมีโปรเจกต์ที่ค้างไว้อยู่ที่จะทำในการต่อยอด Gen Y เพื่อจบโปรเจกต์ Y ไปเลยก็ยังมีนะ ผมเชื่อว่าแบบ คือผมไม่ได้มาสายกำกับอย่างเดียวนะ ผมมาสายแบบ ด้วยอาชีพผมมาสายการตลาดเนี่ยครับ ผมกล้าการันตีว่าพันพันเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำแน่นอนครับ ในเรื่องของสัจธรรมมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็แบบ demand supply กับสิ่งที่ต้องการในปัจจุบันเนี่ย ต่อไปคนจะมีข้อเปรียบเทียบมากขึ้นกับไม่ว่าจะเป็นนักแสดงวายก็ดี หรือว่าตัวซีรีส์วายก็ดี
เพราะแพลตฟอร์มมันต่างเพราะมันมีแพลตฟอร์มใหม่ๆขึ้นมาเยอะเนี่ย มันก็จะไป balance กันเองไอ้ประเด็นคอขวดเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของคอขวดในแง่ของคอนเทนต์ แบบเดียวกัน มากกว่า เช่นสมมุติว่า
อิมจะไม่ไปไหนอีกแล้วนะคุณแม่
อ่ะตอนนี้วายกำลังเฟื่อง
เรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ
ใครก็ทำวาย พอวายมันเยอะเข้ามันก็จะไปชนคอขวดของวายเองอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของแบบนี้มากกว่า
อิมเป็นภรรยาของเมฆ
อะไรที่ตลาดชัดจะอยู่ได้
เป็นแม่ของหนูดลนะคะ
พี่ใจดี
ตะวันเองก็เป็นผู้ชาย พี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก
แม้ว่าหลังจากคลายล็อกดาวน์นะฮะจะทำให้กลับมามีการผลิตคอนเทนต์มากขึ้นจนส่งผลกระทบกับทีมงานเบื้องหลัง แต่ดูเหมือนว่าคนที่จะได้ประโยชน์จากการที่มีการผลิตคอนเทนต์เพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ก็คือผู้บริโภคหรือกลุ่มคนดูอย่างเราๆนี่แหละครับที่จะมีโอกาสในการเสพสื่อที่เพิ่มมากขึ้นด้วย แต่การที่กลุ่มคนดูผู้บริโภคเองมีตัวเลือกในการเสพสื่อบันเทิงเยอะมากขึ้น เรื่องนี้ปัญหาหนักอกหนักใจน่าจะไปตกอยู่กับที่ผู้จัดหรือว่านายทุนนะครับที่น่าจะต้องแข่งขันกันสูงขึ้นครับเพราะคนดูเองนอกจากจะมีตัวเลือกในการดูสื่อมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงมีแพลตฟอร์มในการเสพสื่อที่หลากหลายแล้ว ปัจจัยหนึ่งที่จะลืมไม่ได้ ก็คือคนดูเองนะฮะจะมีระยะเวลาจำกัดในการเสพสื่อแต่ละวันนี่แหละครับ แม้ในระยะยาวอาจเป็นความท้าทายของคนทำคอนเทนต์ที่ต้องศึกษาและปรับตัวให้ทันตลาดผู้ชมมากขึ้น หากในระยะสั้นการระเบิดตัวของคนทำคอนเทนต์ไทยช่วงนี้ อย่างน้อยจะส่งผลดีกับนักศึกษาภาพยนตร์จบใหม่ ที่อั้นการตามฝันมานานร่วม 2 ปี กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน